ร่างของประชาชนสรุปครับใช้สิทธิ์สรุปได้ครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน กับผมนายปารเมศ โพธารากุลและประชาชน อีกจำนวน 17,839 ท่านที่ได้ยื่นกฎหมาย ขอแก้ไขกฎหมาย อ้อยและน้ำตาลทรายในฉบับนี้นะครับต้องขอขอบคุณ นะครับ ท่านที่อภิปรายท่านที่ยื่น นะครับร่างกฎหมายมายังสภาแห่งนี้ รวมไปถึงท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน นะครับ เพราะว่า วันนี้พี่น้องชาวไร่อ้อย ทุกท่าน ทั่วประเทศ รอคอยกฎหมายฉบับนี้เพื่อ ความ เป็นอยู่ที่ดีขึ้นความเป็นธรรม ที่มีมากขึ้น ต้องขอขอบคุณครับท่านประธานครับขอบคุณครับ